ปาเจราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน
ปาเจราจริยา
คุณครูมณเฑียร นิยมเอื้อ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดเกาะกา ตำบลท่าเรือ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ ห้าสิบสี่ หมู่ สาม ตำบลเกาะโพ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก การศึกษาสูงสุด จบปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ คุณครูมณเฑียร นิยมเอื้อ บรรจุเข้ารับราชการ เมื่อวันที่ สิบหก เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ณ โรงเรียนบ้านโคกตะโก อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบัน คุณครูมณเฑียร นิยมเอื้อ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนวัดเกาะกา ตำบลท่าเรือ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี สี่ เดือน สิบสี่ วัน คุณครูมณเฑียร นิยมเอื้อ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือก และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นเหรียญจักรพรรดิมาลา อุดมการณ์ในการทำงาน ตรงต่อเวลา รู้หน้าที่ มีความมุ่งมั่น ขยัน ซื่อสัตย์ อดทน รักศิษย์ รักองค์กร และศรัทธาในวิชาชีพครู เกียรติยศและความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครนายก ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาดีเด่น ครุสภา เขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครนายก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรางวัล ครูผู้สอนดีเด่น ครุสภา จังหวัดนครนายก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ
คุณครูณัฐนิชา มั่งคั่ง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดเกาะกา ตำบลท่าเรือ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก เกิดเมื่อวันที่หนึ่ง เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลเกาะโพ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ หนึ่ง ขีดหนึ่งสามเจ็ด ทับสี่แปด ตำบลนครนายก อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก การศึกษาสูงสุด จบปริญญาตรี จิตวิทยาการแนะแนว และการให้คำปรึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการเข้ารับราชการ คุณครูณัฐนิชา มั่งคั่ง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านใหม่ไทรทอง อำเภอสระแก้ว จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งปัจจุบันเป็นอำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว ปัจจุบัน คุณครูณัฐนิชา มั่งคั่ง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนวัดเกาะกา ตำบลท่าเรือ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี สาม เดือน คุณครูณัฐนิชา มั่งคั่ง ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นเหรียญจักรพรรดิมาลา อุดมการณ์ในการทำงาน คุณครูณัฐนิชา มั่งคั่ง มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู แสวงหาความรู้อย่างสม่ำเสมอ มีความมุ่งมั่น ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ และอดทน มีจิตใจที่อบอ้อมอารีต่อศิษย์ เพื่อนร่วมงาน และทุกๆคน เกียรติยศและความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งครูแสนดี ครุสภา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ บุษราคัมมณี ศรีราชภัฏ ครั้งที่ สิบเอ็ด สาขาการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิต ของมหาวิทยาลัย ราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับคัดเลือกเป็นปูชนียบุคคล ด้านภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ กระทรวงวัฒนธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาดีเด่น รางวัลครู และผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาดีเด่น ครุสภา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครนายก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
คุณครูมณเฑียร นิยมเอื้อ และคุณครูณัฐนิชา มั่งคั่ง เป็นคุณครูที่มีความเมตตา มีระเบียบวินัย เป็นคนตรงต่อเวลา อุทิศเวลาในการปฏิบัติราชการอย่างเต็มที่ เป็นคนรักครอบครัว รักศิษย์รักเพื่อนร่วมงาน
ทุกคำบ่นว่า
มีจิตใจที่อบอ้อมอารี
คือความปรารถนาดี
ดำรงตนอยู่ในคุณธรรมจริยธรรม
ใช้ความเมตตาปราณี
และศีลธรรมอันดีงามตลอดมา
คอยชี้หนทางเดินให้
จึงเป็นที่รักของศิษย์ทุกๆคน
รอยเหนื่อยอันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ใน